ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anter หลายคนคงจะจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ เราได้ทำการย้ายน้องมดง่ามทุ่ง เข้าไปยังบ้านหลังใหม่ที่เป็นรังปูน ซึ่งทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี และน้องๆก็ดูมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เราพบว่าน้องๆเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วมาก จนบ้านแทบจะรับไม่ไหว จะเห็นว่ามดงานเกาะปูนปลาสเตอร์กันเต็มไปหมด ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าด้านในไม่มีที่ให้อยู่แล้ว เราลองสำรวจพื้นที่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า พื้นที่รังด้านในเต็มไปด้วยไข่และตัวอ่อนจำนวนมาก จนมองไม่เห็นแม้แต่ตัวนางพญา ทำให้ภายในรังต้องใช้เป็นที่เลี้ยงตัวอ่อนและเป็นที่อยู่ของนางพญาเท่านั้น มดที่อยู่ด้านในก็จะมีเฉพาะมดพี่เลี้ยงและมดที่คอยทำหน้าที่ดูแลนางพญา ส่วนมดที่มีหน้าที่อื่นๆ ต้องออกไปอยู่ด้านนอกทั้งหมดอย่างที่เราได้เห็นกัน แม้แต่เวลากินอาหารก็ยังต้องออกมากินนอกรังเลย หากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปต้องไม่ดีแน่ๆ เราเลยตัดสินใจที่จะย้ายน้องๆกันอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เราวางแผนที่จะย้ายน้องลงไปในตู้ขนาดใหญ่ เราจะใช้เป็นรูปแบบรังดินที่ให้น้องๆขุดสร้างรังเองทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการใส่ดินลงไป เราเลือกใช้ดินพีซมอส เพราะค่อนข้างสะอาด แต่ถ้าใครจะขุดดินมาจากสวน หรือใช้ดินปลูกต้นไม้ ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ควรนำดินไปผ่านความร้อน เช่นการเข้าไมโครเวฟ หรือนึ่ง เพื่อฆ่าปรสิตที่อาจติดมากับดินก่อน เราใส่ต้นไม้ลงไปสองต้น ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะโดนดินกลบจนมิดหรือเปล่า เราได้ทำการตกแต่งตู้ด้วยต้นไม้ ท่อนไม้ และก้อนหินเพื่อความสวยงาม แต่การตกแต่งนี้อาจจะสวยได้เพียงไม่กี่วัน เพราะมดง่ามเป็นนักขุดที่เก่งมาก สามารถขุดดินขึ้นมาถมจนทำให้ของตกแต่งทั้งหมดของเราจมไปอยู่ใต้ดินได้เลยทีเดียว เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่นน้ำลงไปเพื่อให้ดินชื้นและเซ็ตตัว ก่อนที่จะย้ายมดลงไป สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ คือการทาน้ำยาป้องกันมดปีน เราเลือกใช้ Ant Slider สูตร Extreme เพราะใช้กับมดขนาดเล็กได้ผลดีกว่า ที่สำคัญ ในรังนี้เราจะไม่ปิดฝา แต่ทำบ่าขึ้นมาที่ขอบบนของตู้ จากนั้นทาน้ำยา Ant Slider ที่ด้านล่าง เมื่อมดต้องการจะหนีออกจากรัง จะต้องกลับหัวปีนบนพื้นผิวที่ลื่นมาก ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีออกจากรังด้วยวิธีนี้ ก่อนจะเริ่มย้าย เราขุดรูนำทางไว้ที่ผนังด้านหนึ่งของตู้ เพื่อนำให้มดเริ่มทำรังจากตรงนี้ เราจะต้องทาน้ำยา Ant Slider ที่สายยางด้านนอกด้วย เพื่อป้องกันมดเดินย้อนกลับมา ฮ่า บางทีน้ำยาก็แห้งไม่ทันใจ เอาละ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาเริ่มทำการย้ายน้องๆกันเลยดีกว่า เราถอดฝาจุกที่อุดหลังด้านใน และรีบนำท่อไปต่ออย่างรวดเร็ว โดยปลายท่ออีกด้านหย่อนลงมาที่ตู้ โอ้ เกือบลืมไป หากเราต้องการมั่นใจว่าน้องจะเริ่มขุดสร้างฝั่งนี้ เราจะต้องตัดกระดาษที่มีความทึบแสงมาปิดเอาไว้ด้วย ความมืดจะช่วยให้มดสบายใจที่จะสร้างรังบริเวณที่เราเตรียมไว้ให้ แค่เพียงอึดใจเดียว มดก็เริ่มเดินตามท่อลงมาอยู่ในตู้เยอะมาก ส่วนในพื้นที่รังเก่าก็มีความแตกตื่นโกลาหลกับพื้นที่ใหม่ วันถัดมา เราพบว่ามีมดงานจำนวนหนึ่งสามารถเดินผ่านสายยางส่วนขึ้นมาด้านบนได้ เพราะสายยางนั้นอยู่แนวเฉียงทำให้การปีนไม่ได้ยากเหมือนกับการปีนผนังหรือปีนกลับหัว เราจึงทำการหล่อน้ำที่บริเวณฐานของรังเก่า สถานการณ์นี้ทำให้เราไม่สบายใจ เนื่องจากมดง่ามเป็นมดที่หลบหนีออกจากที่เลี้ยง หรือที่นักเลี้ยงมดเรียกกันว่าแหกรังได้เก่งเป็นอันดับต้นๆ เราจึงต้องลองทดสอบดูว่าประสิทธิภาพของการป้องกันมดหนีนั้นได้ผลขนาดไหน เราทดลองลดน้ำลงไป มดส่วนใหญ่รู้สึกทันทีว่ามีการบุกรุกเกิดขึ้น มดงานทุกตัวตอบสนองโดยอัตโนมัติด้วยการปีนขึ้นมาด้านบนราวกับฝูงซอมบี้ แต่เมื่อถึงแนวกั้น Ant Slider ของเรา ไม่มีมดตัวไหนเลยที่สามารถผ่านไปได้ มดทุกตัวล่วงหล่นลงมาเหมือนกับเม็ดฝน ฮึม อย่างนี้ก็สบายใจได้ คงจะไม่มีมดงานเล็ดลอดออกมาจากตู้ได้อย่างแน่นอน ตอนนี้มดส่วนใหญ่ได้ย้ายลงมาที่รังใหม่จนเกือบหมดแล้ว เหลือไว้เพียงมดงานจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงเฝ้ารังเก่าอยู่ เมื่อเปิดกระดาษที่ปิดไว้ออก จะเห็นว่ามดสร้างรังอยู่ในพื้นที่ฝั่งด้านหน้าตามที่เราต้องการ มีการขุดโพรงใหญ่และนำไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ มารวมกันอยู่ในห้องเดียว พอลองมองดูด้านนอก ต้นไม้และก้อนหินที่เราได้ตกแต่งเอาไว้ ถูกถมไปด้วยกองดินขนาดมหึมา จนแทบจะจมหายลงไปเลย แม้ว่าจะคาดการเอาไว้แล้ว แต่เราก็ไม่คิดว่าจะรวดเร็วภายในข้ามคืนขนาดนี้ น่าทึ่งมากจริงๆ นอกจากพลังในการขุดแล้ว ความสามารถในการล่าก็น่าทึ่งเช่นกัน แม้จะมีขนาดเล็ก แต่ด้วยจำนวนอันมหาศาลของมดง่าม การล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าหลายเท่า ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องยาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องมดง่ามรังนี้มาตั้งแต่คลิปแรก จากนางพญาตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว ภายในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือน สามารถสร้างอาณาจักรจนมีมดงานจำนวนมหาศาลได้ขนาดนี้ นี่คืออีกหนึ่งในความมหัศจรรย์ของมด ที่ทำให้พวกเรานักเลี้ยงมดหลงไหลเจ้าแมลงมหัศจรรย์ชนิดนี้ สำหรับวันนี้ Anter ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ